ทุกคนเคยเห็นเครื่องล้างแผงโซลาร์เซลล์กันหรือเปล่าครับ ถ้ายังไม่เคยวันนี้เราจะพามารีวิวเครื่องล้างแผงโซลาร์เซลล์ครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับพี่โก้ครับผม
ครับผม สวัสดีครับอ่าครับผม
สวัสดีครับพี่โก้ ทุกคนยังจำพี่โก้ได้นะครับ ช่างใหญ่ของ EV Power Energy เรานั่นเองครับ พี่โก้ครับ อันนี้เครื่องล้างแผงใช่ไหมพี่
ตัวนี้เป็นเครื่องล้างแผงโซลาร์เซลล์ถึงแม้จะเป็นไซส์บ้าน เราก็ใช้เครื่องที่มีคุณภาพเทียบเท่ากับของโรงงานเลยนะครับ จะแนะนำตัวเครื่องก่อนนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง คือโดยหลักๆนะครับ ก็คือจะเป็นเครื่องล้างแผงนะครับ เขาสามารถใช้เป็นแบตเตอรี่นะครับ ตัวเครื่องนะครับจะแถมแบตเตอรี่นะครับ พร้อมกระเป๋า เราสามารถสะพายหลังอย่างนี้ได้เลย
อ๋อ
นะครับ ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ต่อสายตัวนี้นะครับ เข้ากับแบตเตอรี่ในกระเป๋า แล้วก็ทำงานด้วยการ ล้างแผงอย่างนี้ได้เลยนะครับ เครื่องตัวนี้ก็จะหมุนไปในรอบที่พอเหมาะสำหรับการล้างแผงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายสำหรับสำหรับต่อน้ำเข้าไป เพราะฉะนั้นน้ำที่เราส่งขึ้นมานะครับ จะผ่านท่อสายยางตัวนี้ขึ้นมาครับผม
แสงตัวนี้นะ
อ่าแล้วก็มาเสียบกับตัวนี้ ในที่ที่เราขึ้นอยู่บนหลังคาปุ๊บเราก็ไม่ต้องออกแรงมาก ก็ปล่อยให้มันทำงานไปอย่างนี้นะครับ
อันนี้สายยางนี่ยาวกี่เมตรครับเนี่ยพี่โก้
ตัวนี้ตัวแถมมาจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เมตรครับอ่าเสร็จแล้วสมมุติว่าในกรณีที่แบตเตอรี่หมดชาร์จไม่ทัน หรือว่างานใหญ่มากเกินไป เครื่องล้างแผงตัวนี้นะครับ สามารถใช้กับไฟ เอ ซี บ้านได้ด้วยนะครับ โดยการเขาจะแถมอะแดปเตอร์ตัวนี้มาให้ พร้อมกับสายต่อเหมือนกันครับ แล้วก็ต่อสายเสียบปลั๊ก เข้ากับไฟบ้านนะครับ แล้วก็ใช้สายนี้ เสียบต่อเข้ากับ แจ็คตัวเดียวกันตัวนี้นะครับ เพื่อล้างแผงต่อได้เลย แต่ก็จะมีความอันตรายหน่อยนึงก็เพราะว่าเป็นไฟ เอ ซี นะครับ
อ๋อ คือต่อจากไฟบ้านขึ้นไปบนหลังคาได้เลย
แต่ก็เป็นตัวเลือก ใช่ สามารถทำอย่างนั้นได้เลยโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานจริง ว่าจะใช้งานได้อย่างที่เรา คาดหวังไว้ไหม
จริงๆ ลูกค้าบางท่านเขาอาจจะสงสัยนะพี่โกว่าจริงๆ ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้มั้งใช้แปรงแปรงขัดพื้นธรรมดานี่ก็ได้หรือเปล่า
ก็เดี๋ยวเรามาลองดูครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูระหว่างการขัดกับการใช้เครื่องผลที่ต่างมาผลที่แตกต่างนะครับ
ครับ
ความสะอาดที่ได้จะต่างกันไหมอ่าบางครั้งสำหรับคำว่าล้างแผงคำว่าล้างแผงเหมือนกันนะครับ แต่รายละเอียดในการล้างอ่ะอาจจะแตกต่างกัน อย่างตรงนี้เรามีเครื่องเข้ามาช่วยนะครับ ก็จะทำให้แผงโซลาร์เซลล์สะอาดมากขึ้น หรือรวมไปถึงการใช้น้ำยาขัดเคลือบอย่างเงี้ยครับ ก็จะทำให้ความมันเงาของแผงโซลาร์เซลล์ลดการจับของฝุ่นอ่ะที่เข้าไปจับแผงโซลาร์เซลล์ให้ฝุ่นจับน้อยลงก็จะได้ประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้น
อืมงั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลย
ครับผม
ระหว่างเอาแปรงขัดพื้นธรรมดากับใช้เครื่องขัดตัวนี้
ใช่ ครับผม
นะครับ อันไหนมันจะสะอาดกว่ากัน
ใช่
สะอาดเท่ากัน แต่ว่าระยะเวลาไง
ใช่ ระยะเวลาใช่ครับ
อ่าครับผม งั้นวันนี้เรามารีวิวตัวนี้กันครับ
ตอนนี้เราจะทดสอบแบบเมนวลเมนวลนะครับโดยการใช้แปรงแล้วก็น้ำธรรมดานะครับเราลองมาดูอ่าเอาแค่ครึ่งแผงก็พอครับ เราจับเวลาเล่นๆครับครึ่งแผงตอนนี้ ช่างใหญ่ของเราจะใช้เวลาอยู่ประมาณเอาให้คิดว่าสะอาดอะ อ่าโอเคปิดน้ำหน่อยอ่าสังเกตว่ามันจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ไม่เหมือนเครื่องคือได้อัตราการหมุนที่สม่ำเสมอนะครับแล้วก็ทีนี้อยู่ที่เราจะวางละว่า เราจะวางไม้ลักษณะท่ายังไงความเร็วความช้าในการเลื่อนเครื่องนะครับเรามาลองดูอ่าตอนนี้เราก็จะใช้สายที่แถมมากับเจ้าตัวเครื่องขัดนะครับจะเป็น copper นะครับเสียบเข้าไปเลยอ่าตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วบังคับน้ำข้างบนได้เลย เสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวเสียบกับแบตเตอรี่นะครับ อ่าเสียบปุ๊บมันจะเป็นตัวบังคับเสียบแล้วก็ขันขันให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บตรงนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับผู้ใช้ผู้ขัดเนี่ยสามารถเปิดปิดควบคุมที่ตรงนี้ได้เลยก่อนทำงานจะมีสวิตช์ของเครื่องตัวนี้อยู่ข้างในนี้เราก็จะกดเปิดปั๊บนี่ก็จะแสดงสถานะตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสาม โวลต์นะครับถ้ากดอีกครั้งนึงระบบแบตก็จะดับกดอีกครั้งนึงเปิดก็จะอยู่ที่สถานะของเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่น้องโป้ครับเป็นไงครับน้ำหนักหนักมากไหม
ไม่ไม่มากครับ
หนักไม่มากเนาะทำงานสบายนะครับตอนนี้เราเปิดแล้วปุ๊บเราก็สามารถเปิดมันก็จะหมุนอย่างนี้ได้เลยแต่ทีนี้การหมุนอย่างเงี้ยเราควรจะมีน้ำเลี้ยงด้วยเอาข้างล่างเปิดน้ำให้ด้วยครับอ่าตอนนี้ตอนนี้น้ำน้ำเริ่มมาแล้วครับ เสร็จแล้วอ่าก็จะให้คนขัดนะครับช่างโป้นะครับเปิดสวิตช์ อ่าทีนี้มันก็จะขัดเอง การขัดนะครับแนะนำให้ขัด จากด้านบนนะครับให้น้ำไหลลงไปข้างล่าง ดูการไหลของน้ำเอาละกันนะครับว่าควรเริ่มจากตรงไหน ขาเครื่องขัดนะครับสามารถปรับเข้าออกได้ตัวนี้รู้สึกจะเป็นรุ่น อ่าถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นรุ่นหกเมตร ห้าเมตรถึงหกเมตรเนี่ยนะครับ
โหเร็วมากเลยนะพี่โก้
เร็วครับเร็ว
เนี่ยจะได้หนึ่งแผงแล้วเนี่ย
แต่ทีนี้มันก็ต้องอยู่ที่ผู้ใช้งานนะครับแล้วก็ค่อยๆไปทีละแนวให้สะอาดอ่าซักไม้ถึงมุมนี้ด้วย อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับตะกี้แบตเตอรี่อยู่ที่
โหเงาวับเลยอะ
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เราจะลองเฉลี่ยหกแผงถ้าเราล้างเสร็จปุ๊บแบตเตอรี่จะหายไปกี่เปอร์เซ็นต์ สะดวกสะอาด ให้ได้สามรอบหนึ่ง สอง สามแล้วเลื่อนไปเรื่อยๆเลย หลังจากการล้างแผงครับเงาสวยสะอาดนะครับเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบโซลาร์เซลล์นะครับผม
โอ้ดูดิเงาพี่โก้สะท้อนสะท้อนในแผงเลยอ่ะใช้เครื่องนี้ประหยัดเวลากว่าเยอะเลยนะพี่โก้
เครื่อง ประหยัดเวลากว่าเยอะครับ
ไม่ถึงห้านาทีครับหกแผง
ไม่ถึงไม่ถึง
เฮ้ยเมื่อกี้ที่ว่าพี่เราเดี๋ยวเรามาดูแบตกันพี่โก้
เรามาดูแบตกันครับผม
โอเคครับผม
แบตตะกี้ตอนเรา test ก่อนที่จะใช้นะครับอยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาหาอัตราการสูญเสียพลังงานแบตเราเราจะคำนวณกันเล่นๆแบตหนึ่งก้อนจะใช้ได้ประมาณกี่แผง
ครับผมอันนี้หกแผงนะ
ตอนนี้หกแผงนะครับผมจะให้ดู อ่าแบตเตอรี่ของเราตอนนี้
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมแสดงว่า
สรุปว่าเฉลี่ย
หกแผงประมาณสาม
สาม หกแผงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์
ครับผมเปอร์เซ็นต์ละสองแผง
ใช่ประประมาณโดยโดยโดยประมาณเพราะฉะนั้นถ้าเรามี
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้อยู่ประมาณกี่แผงเอ่ย
สองร้อยแผง
สองร้อยแผงโอ้ถึงเหรอ
ถึงอ่ะก็เปอร์เซ็นต์ละสองเปอร์เซ็นต์ละสองแผงไง
ขนาดนั้นเลย อ่า
อ่า
รู้เลยนะครับเอางี้ผมให้แบบ safe safe ให้สักร้อยยี่สิบแผงต่อแบตหนึ่งก้อนสนใจนะครับติดต่อ
ครับผม
อี วี Power
Power Energy
Energy นะครับ
นะครับผมหรือถ้าไม่ไม่ได้อยากซื้อเครื่องไปล้างเองก็
สน ก็ติดต่อทางอีวีเหมือนกันครับผมที่ทางอีวีก็จะมี
ติดต่อทางอี วีมาก็ได้ครับ เดี๋ยวเราไปล้างให้
การล้างแผงให้การ บริการตรวจสอบระบบนะครับหลังติดตั้งนะครับเราดูแลให้
ครับผมนี่ นี่สำหรับลูกค้า อี วี Power Energy นะครับ
ครับผม
เหนื่อยไหมชักโป้
ไม่เหนื่อยเลยครับ เบาๆครับ
ชิว
ข้างเดียวถือได้ครับ
โอ้โห ครับ สุดยอดครับผมวันนี้ อี วี Power Energy กับเครื่องล้างแผงลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีครัับ
บ
E V Power Energy.